สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนทาง YouTube และกับ พี พี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะเมื่อนี้นะคะกลับมาพบกับเซลแคทสนุกค่ะเสียงอีสานคนเก่าคนเดิมนะคะพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้นะคะลูกค้ามีรถสวยๆมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะคะ เป็นเจ้า Mitsubishi Attrage หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะคะลูกค้าเป็นรถนานาชมปี ยี่สิบ นะคะลูกค้าราคาตั้งขายเพียง สามแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะลูกค้ามาอยู่ที่ สี่หมื่น กว่าๆเท่านั้นนะคะ สวยจัดเลยนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะลูกค้าผ่อนอยู่ที่ หกพัน กว่าๆเท่านั้นนะคะลูกค้าโอ้โหรถสวยๆแบบนี้นะคะ สามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะพ่อแม่พี่น้อง ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีรายได้อาชีพที่ชัดเจนนะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีประวัติดีจัดเต็มฟรีดาวน์บ่ต้องใส่เงินออกรถเลยจักบาทนะคะลูกค้าเอารถสวยๆแบบนี้ไปขับไปขี่กันได้ ตอนปีใหม่ลูกค้าท่านใดยังบ่มีรถกลับบ้านกลับซองนะคะ หรือว่ายังบ่มีรถพาครอบครัวเที่ยวนะคะ อยากได้รถราคาเบาๆนะคะผ่อนเบาๆสบายๆแค่แนะนำเจ้าตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะพ่อแม่พี่น้องอ่ะมาเมืองด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้าสภาพสวยๆนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ อยากมาเมืองรถนะคะ มาได้เลยนะคะที่ร้านสนุกค้าลมเก้าร้านจะอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีลมเก้าอยู่จังหวัดกทมนะคะ เปิดตั้งแต่เก้าโมงนะคะลูกค้าถึงหกโมงเปิดทุกมื้อนะคะบ่มีปิดเลยนะคะลูกค้าเขาแวะเวียนเขามาเมืองใดนะคะ หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามเซลแคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ศูนย์เก้าห้าสองแปดหนึ่งห้าหนึ่งสามเก้านะคะลูกค้าสีสภาพสวยๆเลยเดี๋ยวมาเมืองค่ะลูกค้าไฟด้านหน้านะคะลูกค้าเป็นไฟฮาโลเจนสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ ไฟบ่แตกบ่หักนี่เลยค่ะพ่อแม่พี่น้องไฟตัดหมอกนะคะ สเกิร์ตหน้าสภาพสวยๆนี่เลยค่ะลูกค้ากระจังหน้านะคะ สภาพสวยเลยนะคะ นี่เดี๋ยวมาเมืองค่ะลูกค้าไฟด้านหน้านะคะลูกค้าไฟฮาโลเจนสภาพสวยๆไฟบ่แตกบ่หักไฟตัดหมอกสองคู่หน้าสวยๆนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะลูกค้าแม็กเท่ๆหล่อๆเลยนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้ค่ะลูกค้าการแม็กบ่แตกบ่หักนะคะพ่อแม่พี่น้องได้รถสวยๆแบบนี้ไปไว้ใช้งานคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะลูกค้าแม็กขอบสิบห้านะคะ เจ้าตัวนี้แม็กขอบสิบห้าเนาะสภาพสวยเลย มีไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ที่แก้มนะคะ กระจก สีสวยๆค่ะพ่อแม่พี่น้องตัดด้วยสีดำนะคะสีสวยเลย คิ้วกันสาดนะคะ ติดมาครบๆนะคะลูกค้านี่สภาพสวยๆนะคะ เดี๋ยวไปเมืองภายในค่ะพ่อแม่พี่น้องลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะบ่ต้องห่วงเลยค่ะ มีพีพีไฟแนนซ์แลนด์เปอร์เซ็นต์เอกสารให้พ่อแม่พี่น้องถึงหน้าบ้านหน้าซองกันนะคะ ภายในค่ะเป็นเบาะผ้าสภาพสวยๆนะคะเบาะตึงๆแน่นๆหนาๆแบบนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่เลยค่ะเบาะสภาพสวยๆนะคะลูกค้าเจ้าตัวนี้นะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนเมนูได้ที่พวงมาลัยนะคะลูกค้าเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถสักครู่นะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นค่ะพ่อแม่พี่น้อง ไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนนะคะการันตีวารันตีไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนนะคะลูกค้า นี่เลยค่ะ ไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบหก กิโลเท่านั้นนะคะลูกค้า นี่หนาเรือนไมล์สวยๆนะคะ บ่มีการก่อไม้ใดๆทั้งสิ้นนะคะ การันตีวารันตีเลยค่ะ ลูกค้าได้รถสวยๆแบบนี้ไปไว้ใช้งาน คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ลูกค้าผ่อนอยู่ที่ หกพัน กว่าๆเท่านั้นนะคะลูกค้าคอนโซลด้านบนนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบบ่มีริ้วรอยนะคะบ่มี คราบกาวต่างๆเนาะพ่อแม่พี่น้องสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะซองแอร์ต่างๆนะคะ ลูกค้าสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะลูกค้านี่ นะคะ รับสายวางสายได้เลยนะคะ มีบลูทูธพร้อมนะคะพ่อแม่พี่น้องอ่ะมันบ่โฟกัสนะคะ ต้องขออภัยได้หลายเด้อ นี่ค่ะลูกค้าได้เป็นแอร์บิทนะคะ สภาพสวยๆเลยค่ะ นี่รถสวยจัดเลยนะคะ เครื่องแบบว่าบึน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 เลยนะคะลูกค้าเนาะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ หัวเกียร์งามๆเงาๆแบบนี้ค่ะลูกค้าเกียร์คันบันไดเนาะสภาพสวยจัดเลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง นี่ มีแนววางแก้วน้ำนะคะ ตรงกลางสภาพนะคะ สวยๆเลย เพดานด้านบนนะคะลูกค้าบ่มีริ้วรอยในการใช้งานนะคะ นี่ค่ะ ที่บังแดดนะคะลูกค้าไฟเปิดได้นะคะ ที่บังแดดสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะลูกค้าแอร์เย็นแอร์ฉ่ำๆเลยค่ะ เจ้าตัวนี้เนาะ นี่เดี๋ยวมาเบิ่งแผงประตูนะคะพ่อแม่พี่น้องแผงประตูนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบค่ะลูกค้าบ่มีริ้วรอยในการใช้งานเลยนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาผ่อนอยู่ที่หกพันกว่าๆต่อเดือนนะคะ สามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ รับประกันโครงสร้างเลยค่ะลูกค้ารถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนค่ะการันตีวารันตีนะคะลูกค้ารถแบบสวยๆแบบนี้นะคะ แบบน้องป้ายแดงเลยพ่อแม่พี่น้องรถนะคะ เช็คที่ไปที่มาของรถใดนะคะลูกค้าตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้เมิดสุยางนะคะลูกค้ามองเลยค่ะ ภายในสะอาดสะอ้านนะคะลูกค้าเก็บงานสปามาให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ได้รถปีใหม่ไมล์น้อยตอบโจทย์แน่นอนค่ะลูกค้าไฟท้ายสภาพสวยๆนะคะ ไฟบ่แตกบ่หักเลยลูกค้าสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้นะคะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะโทรเข้ามาสอบถามเซลแคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ศูนย์เก้าห้า สองแปดหนึ่งห้าหนึ่งสามเก้านะคะลูกค้า มีเหมือสุยางสกงสเกิร์ตกล้องถอยหลังพ่อแม่พี่น้องกับมีคือกันนะคะ เจ้าตัวนี้สวยจัดเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะคะ มาค่ะพ่อแม่พี่น้องเมื่อกี้เนาะหาแนวเปิดข้างหลังบ่ได้นะคะ <laughs> พอดีต้องไปเปิดข้างหน้านะคะลูกค้าเนาะนี่เลยค่ะลูกค้าภายในนะคะ นี่เลยค่ะ หลังข้างหลังนะคะ สามารถเก็บสัมภาระสิ่งของต่างๆได้เลยค่ะลูกค้ากว้างๆแบบนี้ค่ะลูกค้าเนาะ มีเอียงให้แน่เนาะมือกัน นี่ค่ะลูกค้ามีอุปกรณ์เครื่องมือนะคะพอดีถือกล่องข้างเดียวเนาะกับพัฒนาในนิดนึงนะคะ แต่ว่าโครงสร้างนะคะ รับกันได้เลยค่ะพ่อแม่พี่น้องโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานจุดเม็ดอาร์ทุกอย่างกลมๆสวยๆนะคะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ด้านล่างโอ้ที่เบอร์ด้านล่างค่ะ ที่เบอร์ศูนย์เก้าห้าสองแปดหนึ่งห้าหนึ่งสามเก้านะคะลูกค้าโทรเข้ามาได้เลยนะคะ นี่สภาพสวยๆนะคะลูกค้ารถเก๋งผ่อนสบายๆราคาบ่ถึงสี่แสนนะคะ เจ้าตัวนี้เลยตอบโจทย์แน่นอนค่ะแม็กเท่ๆหล่อๆแบบนี้เนาะสีขาวสีที่สวยนะคะพ่อแม่พี่น้องแผงประตูนะคะบ่มีริ้วรอยในการใช้งานนะคะ ภายในกว้างขวางสะอาดสะอาดแบบนี้เลยสำหรับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะบ่ต้องห่วงเลยค่ะ มีพีพีไฟแนนซ์แลนด์เปอร์เซ็นต์เอกสารให้พ่อแม่พี่น้องถึงหน้าบ้านหน้าซองกันนะคะลูกค้าเอารถสวยๆแบบนี้ไปขับไปขี่กันได้เลยนะคะลูกค้า ลูกค้าอยู่เหนืออยู่ใต้อยู่อีสานอยู่จังหวัดใดก็แล้วแต่นะคะบ่ต้องห่วงทางร้านนะคะ มีพีพีไฟแนนซ์นะคะรองรับทุกสถาอ่าทุกสถาบันการเงินนะคะ รองรับลูกค้าเนาะรถสวยๆแบบนี้พ่อแม่พี่น้อง สำหรับลูกค้าเครดิตดีประวัติดีจัดเต็มฟรีดาวน์บ่ต้องใส่เงินออกรถเลยจักบาทนะคะเอารถสวยๆแบบนี้ไปขับไปขี่กันได้นะคะ อ่ะต่อไปนะคะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวแค่สิพาลูกค้าไปเมืองของเครื่องนะคะ ไปจ้าอะค่ะพ่อแม่พี่น้องเขาก็มาเมืองของเครื่องนะคะ ก่อนเมืองของเครื่องเนาะเขากลับมาเมืองมุมกว้างๆกันก่อนนะคะลูกค้าเจ้าตัวนี้นะคะ ราคาเพียงสามแสนหนึ่งหมื่นกว่าบาทเท่านั้นนะคะลูกค้าผ่อนอยู่ที่หกพันนะคะลูกค้าได้รถปียี่สิบนะ ไม่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะลูกค้าของเครื่องมามึงเลยค่ะของเครื่องนะคะ สภาพสวยๆเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องได้เป็นเครื่องเบนซินเนาะสภาพของเครื่องนะคะ สวยจัดเลยค่ะ ของเครื่องนะคะสะอาดสะอ้านบ่มีคราบเยิ้มน้ำมันนะคะตัวเบรก เอ บี เอส โครงสร้างทุกอย่างเดิมๆนะคะรถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเค็มใดๆทั้งสิ้นนะคะการันตีวารันตีเลยนะคะ ของเหลวหรือว่าแบตเตอรี่นะคะลูกค้าออกรถกับเซลแคทเซลแคทจัดการให้เลยนะคะลูกค้าถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีนะคะ นี่ดูแลใส่ใจนะคะกับพ่อแม่พี่น้องออกรถไปแล้วบ่ต้องไปเฮ็ดหยังเพิ่มเติมเนาะหัวน็อตสวยๆนะคะพ่อแม่พี่น้องฝากระโปรงนะคะสภาพสวยเดิมๆนะคะ สติกเกอร์มอออกเกาะทุกอย่างครบๆนะคะลูกค้าหัวน็อตยึดฝากระโปรงนะคะ สวยๆแบบนี้ค่ะแผ่นกันความร้อนนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบค่ะพ่อแม่พี่น้องรถสวยๆแบบนี้นะคะ สามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะขอให้พ่อแม่พี่น้องมีรายได้อาชีพที่ชัดเจนสำหรับลูกค้าเครดิตดีประวัติดีจะเต็มฟรีดาวน์บ่ต้องใส่เงินออกรถเลยจักบาทนะคะเอารถสวยๆแบบนี้ไปขับไปขี่กันได้นะคะลูกค้าเนาะ สำหรับพี่ๆนะคะ ออกรถกับเซลแคทนะคะ แถมฟรีให้เลยค่ะพ่อแม่พี่น้องประกันเครื่องเกียร์เครื่องเคียงให้หนึ่งปีนะคะลูกค้าแถมให้เลยนะคะ มี service บริการให้พ่อแม่พี่น้องอีกนะคะ ไปเลยค่ะหนึ่งปีแถมให้อีกนะคะรถสวยๆแบบนี้ขับฟรีอีกนะคะพ่อแม่พี่น้องอีกขับฟรีอีกเก้าสิบมื้อไปผ่อนอีกที่ปีหกเจ็ดพ่อแม่พี่น้อง ออกรถกับเซลแคทคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ซื้อสดก็ได้นะคะ จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะลูกค้าราคาเพียง สามแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ รถสวยๆแบบนี้สำหรับมื้อนี้นะคะ ถ้าเซลแคทว่าผิดประการใดผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทาง YouTube และกับ พี พี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะเซลแคทกะฝากแนเด้อพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้เซลแคทเด้อเวลามีรถสวยๆเข้ามานะคะก็จังสิบ่พลาดกันนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะกำลังมองหารถรุ่นใดแบรนด์ใดนะคะคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะลูกค้าสำหรับมื้อนี้นะคะเซลแคทก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ